สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋ว Little Chef กลับมาอีกแล้วนะคะ นี่เด็กจิ๋ว Little Chef จะมาทำอะไรกันนี่ค่ะ ทำอะไรเกี่ยวกับส้มดีนะคะ ทำแกงส้มเอาไหมคะ
ดี
เราจะมาทำเยลลี่ส้มนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เยลลี่ส้มธรรมดานะคะเราทำแบบเยลลี่อยู่ข้างในส้มเลยค่ะ แบบอยู่ข้างในมันมุดเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยว
คือส่วนประกอบง่ายมากเลยค่ะ ก็คือเราต้องมีส้มค่ะที่บอกนะคะ แล้วก็มีตัวผงวุ้นนะคะ
ผงวุ้นหรือผงเยลลี่คะ
ผงเยลลี่อะ
อืม
แกะเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ
โอ้ยเธอตัก ตักได้แปลกมากค่ะเธอไหวไหมคะเด็กจิ๋ว
ไว้ค่ะ
เอา เอาเปลือกใส่ด้วยเหรอคะ
ไม่เราไม่เอาปากเสือยเฮ้ยเอาปากเสือยคือแปลว่าอะไรคะเอาเราไม่เอาเปลือกใส่ลงไปด้วยนะคือไม่เป็นการเสียเวลา
ไม่เสียหรอกค่ะมันจะเสียเวลาไปไหนคะ นอนนี่แหละค่ะวันนี้
ถ้าจะถ่ายสี่คลิปค่ะจะได้ดูการ์ตูนจอใหญ่แล้ว
ไปบอกว่าทำไมล่ะคะ
เอ้า
นี่ที่มาถ่ายคลิปนี่คือหวังผลตอบแทนเหรอคะเด็กจิ๋ว
ใช่ค่ะ ต้องเทน้ำร้อนหนึ่งถ้วยค่ะแล้วก็คนนะคะ คนจนกว่ามันจะให้มันละลายใส่น้ำเย็นลงไปอีกครั้งนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ คือแล้วเราก็คนไปให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราต้องหั่นส้มค่ะคือไม่ใช่ว่าหั่นฟึบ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 มั่วๆนะคะมันเจ๊งกระบงหมดค่ะคือเราจะเอามาเอาฝามาปิดใช่ไหมคะ ไม่ค่ะนี่ฮะ นี่ค่ะได้แล้ว
โอ้ยทำเก่งมากนะเด็กจิ๋ว ข้างในมีส้มอยู่จริงไหมคะ
ใช่ค่ะมีนะ ทีนี้นะคะเราก็ใช้ช้อนนะ ควักเนื้อส้มออกมาในกระมังนี้เลยนะคะ
อย่าให้เละนะคะเด็กจิ๋วคะ
ค่ะ เอาออกมาให้หมดเกลี้ยงเลยค่ะ จุ้ย ไม่นะนี่
เอาใช้ส้มที่แกะเมื่อกี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
เออมันเละขนาดนี้มันใส่ได้ไหมคะเนี่ย
ทำไมหนูแกะสเละขนาดนั้นล่ะคะ
เทออกมาแล้วนะคือเพื่อนๆคิดว่ามันกินไม่ได้ใช่ไหมคะ
กินได้สิคะก็ทำไมกินนะคะ
เดี๋ยวเราจะเสียสละชิมให้ดูนะคะ
ไม่ต้องค่ะรู้ค่ะว่ากินได้ค่ะ
โอเคค่ะแต่เดี๋ยวนะมาชิมให้ดูชิมว่า อร่อยมาก ค่ะ แล้วก็เอาส้มค่ะใส่ไปในลูกส้มนะคะใส่ให้เต็มเลยค่ะถ้าเกิดไม่เต็มก็ ใส่ส้มให้เต็มเต็มแบบนี้ค่ะเออตักเยลลี่ใส่เลยค่ะคือไม่ใช่ว่าเทราดนะใส่ไปดีเลยช้อนนะ อืม คือเพื่อนๆจะกลับไปที่บ้านทำก็ได้นะคะจะใช้เป็นผลไม้อะไรก็ได้ค่ะจะใช้เป็นทุเรียนก็ได้คือผ่าทุเรียนมา แล้วก็เอาเอาเนื้อทุเรียนออกควักออกให้หมดเลยค่ะ อืม
แล้วทำเยลเยลลี่ทุเรียนเหรอคะ
เจ๋งค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะมันเริ่มเต็มแล้วนะคะ นี่ถ่ายด้านบนนะคะนี่ฮะมันเต็มแล้วฮะนี่แค่นี้เองค่ะแล้วเราแค่ไปเอาเข้าตู้เย็นค่ะแล้วกินได้แล้วค่ะมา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  มาค่ะ แน่นค่ะ ระหว่างนี้ค่ะนอนรอเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะเย้ แค่เอามาจากตู้เย็นแล้วนะน่ากินเย็นมากค่ะ อืมหอมเลยค่ะ เออก่อนกินเรามาตกแต่งกันนิดหน่อยเอาไหมคะนี่ฮะนี่เราปักลงไปนะ นี่ แบบ ชิมให้ดูสดๆเลยนะที่ช้อนตักมา
ใบไม้กินด้วยสิคะภาษามาประดับมาค่ะ
เลยกินไม่ได้ค่ะ
เอามาประดับทำไมคะ
ตักให้มันสวยงามนะ
เป็นไงคะ
อืมไม่เลยค่ะ ใครเอาใบไม้มาตกแต่งเนี่ยเกะกะจังเลยค่ะออกเลยค่ะ
รสชาติเหมือนอะไรคะเด็กจิ๋ว
เหมือนเยลลี่ส้มค่ะ
อ้าว ก็มันก็คือเยลลี่ส้มนี่คะ
ลาเล่นค่ะมันรสน้ำน้ำน้ำซีค่ะ
อร่อยเลยสิคะ
อืมอร่อยมากเลยค่ะ ข้าวหน้านะคะน้ำพริกเยลลี่แตงโมเลยดีกว่าค่ะ